จริงๆนะเราก็น่ารันทดนะเพราะว่าเราเกิดมาเป็นคนใช้แต่ว่าผัวเราเกิดมาเป็นคนรับใช้
พูดจาน่าตบปาก
เรารันทด มันรันทดฝ่า เป็นไงเป็นไงฝีมือการปอกไทยแดงอันนี้ล้างมือแล้วนะคะเป็นไง เป็นไงเป็นไง กูบอกให้ทายแล้วบอกมึงทายยัง
แล้ว อะไรกัน
มันคืออะไรวะ
คนสั่งจนจำไม่ได้
<laughs> ใช่ถ้าคือจำมาได้ลุ้นพร้อมกันว่าคืออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
พลาสติกอีกแล้วขยันสร้าง
อย่ามาแกะดูสิ
ทำไมไม่เอามีดมาแกะวะ แหล่มะม่วง
ส้มโอแต่มันเป็นส้มโอเนื้อแดง
มันพิเศษตรงไหนวะส้มโอ
ทุกคนคือเราอ่ะเป็นคนที่ ไม่ได้มักส้มโอสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นคนที่ชอบกินทับทิมสยามแกรู้จักทับทิมสยามปะทับทิมสยามมันก็คือส้มโอสีแดงอะเนื้อสีแดงอะส้มโอที่เป็นเนื้อคือเราชอบกินมากเลยอันนี้ลูกละ169 บาท สำหรับแกแกว่ามันแพงไหม
ไม่รู้อ่ะ
แต่สำหรับเราเราว่ามันถูกเพราะว่าเราเค
ไม่เคยสั่งกิน
ยซื้อส้มโอเนี่ยที่เป็นสีแดงอะเนื้อสีแดงอะทุกคน เพิ่งเคยซื้อมาสูงสุดลูกละ350เคยซื้อมาตอนนั้นอะ3 ลูกอะมันประมาณ1,000 กว่าบาทอะ3 ลูก1,000 กว่าบาทนะตอนนั้นอะแต่มันคือเนื้ออร่อยมากแต่เราจะมาดูว่าอันเนี้ย ลูกละ169 บาทมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาให้ดูเลย
ไม่เอามือ ไอ้เหี้ยแดงแดงแดงนึกว่าเนื้อส้มโอไหนได้เลือดสั่งมาจากไหน
อันนี้มาจาก Shopee เหมือนกันค่ะ
Shopee
ใช่
Shopee มีเยอะเหรอวะ
เพราะว่า Shopee คือมันมีให้เราเลือกหลายราคาแกนึกออกปะคือ Shopee มันมีแบบให้เราเลือกหลายราคาทั้งถูกทั้งแพงทั้งอะไรเงี้ย
มีหมูสดวะ Shopee อ่ะ
มี เพราะกูเคยสั่งมาตอนนั้นที่โควิดระบาด
หมูสดก็มี มีสุดหรอจะสดเหรอวะ
ก็ตอนนั้นที่โควิดระบาดอะแล้วที่ว่าเขากลัวกันไม่กล้าออกไปไหนเลยเราก็ไม่กล้าออกเหมือนกันอะ ก็สั่งหมูสด ช่องแช่เย็นมาที่บ้าน เหมือนกัน
มีหมดเลยวะ
มี เขามีวิธีผ่าด้วยนะมันไม่ได้แบบว่าเราผ่าออกมาแล้วมันจะปอกได้เลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเว้ยเพราะข้าเคย แม่ค้าตอนที่เพิ่งซื้อมาที่ว่า3 ลูกพันนะเขาบอกว่าเวลาเราปอกอะมีดที่ใช้ปอกเปลือกอะจะเป็นมีดอันหนึ่งแล้วมีดที่ใช้ปอกเนื้อให้เป็นอีกอันหนึ่งอย่าให้มีดที่โดนเปลือกส้มโอไปโดนเนื้อส้มโอเด็ดขาดเพราะมันจะขมเขาบอกเปลือกมันนะขมมากขมมากๆล้างอะเขาบอกว่าล้างได้
มันผม ต้องเอามาเล่มเดียวยังมีดอ่ะ มาดูกันว่าจะได้กินหรือเปล่าเดี๋ยวดิโอ้โหเนื้อแดงมากเลยอ่ะ
แจ้งไหม
แดงมากเลยอ่ะ
ถ้าเทียบกับสีอ่ะใช้ได้นะ นี่ถือว่าอันนี้นะตั้งแต่เคยกินมาถือว่าใช้ได้นะแต่ไม่รู้รสชาติไงเดี๋ยวลองแกะก่อน
เปรี้ยวหรือหวานดูดิ
ช่ำๆช่ำๆรสชาตินะคะที่เพิ่งเคยกินแบบดีๆเลยนะเอาแบบแพงๆเลยนะที่เพิ่งเคยกินอ่ะคือมันจะรสชาติแบบหวานทุกคนมันจะอมเปรี้ยวแค่นิดเดียวอ่ะแล้วมันจะหวานทั้งนั้นแบบมันจะช่ำปากมากอะแบบกัดเข้าไปแล้วแบบเนื้อน้ำเต็มปากอะแล้วมันจะแบบหวาน รสจะคล้ายๆทับทิมหน่อยๆอะทุกคนแล้วยิ่งแช่เย็นโอ้โหฟินแล้วที่สำคัญทุกคนสังเกตดูดีๆเม็ดเขาจะไม่ค่อยมีนะคะมีเม็ดแต่แบบเนี่ยเดี๋ยวดูดิเนี่ย มันจะแบบ เล็กมากๆเลยอะดูดิเนี่ยเม็ดเนี่ยแทบจะไม่มีเม็ดเลยก็ว่าได้อะคือเนี่ยแต่ว่าส้มโอปกติธรรมดามันจะมีเม็ดใช่ไหมล่ะ
พูดถึงเนื้อน่ากินมากเลย
น่ากินไหม เป็นไงเป็นไงฝีมือการปอกไทยเดมอันนี้ล้างมือแล้วนะคะเป็นไง
เฮ้ยน่ากินน่าดู
เป็นไงเป็นไงเอาฝีมือการแกะก็ใช้ได้อยู่นะแม่ ทุกคนเคยกินลูกละ350มาวันนี้169 บาทมึงเลิศนะเมื่อกี้ชิมไปนิดนึงอะแบบน้ำเต็มปากเลยอะ
ดูสลับปีใช่ไหมเปล่า
อันเนี้ยอะเราจะบอกให้ฟังยิ่งเราดู Slurpee เข้าไปอะ Slurpee มันจะหวานใช่ไหมแต่สมมุติว่าถ้าเรากินอะไรที่มันหวานไปแล้วแล้วเราไปกินอะไรที่มันไม่หวานกว่ามันก็จะไม่หวานเลยนะแต่อันนี้มันคือหวานอะเข้าใจไหมแสดงว่ามันต้องหวานมากๆแน่ๆอะเพราะว่าถ้าเราเคยกินอะไรมันหวานมากๆไปแล้วอะถ้าเรากินแบบอาหารต่อไปคือมันต้องหวานกว่าเราถึงจะได้รสหวานเหมือนลิ้นเรามันอันนี้ไปแล้วพูดเหมือนกูรู้มากอะแต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะทุกคนจริงๆนะเราก็น่ารันทดนะเพราะว่าเราเกิดมาเป็นคนใช้แต่ว่าผัวเราเกิดมาเป็นคนรับใช้
พูดจานะตบปาก
เรารันทด มันรันทดฝ่าเฮ้ยฉัน บอกว่าฉันเห็นไหมเป็น professional นะคะเป็นไงแกะไม่มีแตกจ้า เดี๋ยวแกะอีกอันเนี่ยพอละจะชิมหุ้ยเนื้อเยอะจังเลยอะดูดิ
เนาะนั่นแหละ
แน่นมากอะแล้วแบบว่าเหมือนกินได้ทุกกลีบอะ แล้วแบบจะบอกว่าเนื้อเกาะกันดีไม่มีแตกเลยนะคะโอ้ยน้ำกระเด็นใส่หน้า นี่ยังไม่ถึงครึ่งลูกเลย นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิม
ถ้ามีพริกเกลือมันจะอร่อยมากเลยนะ
เดี๋ยวจะให้ชิม แบบไม่มีพริกเกลือ ข้าวไม่ใช่ส้มโอแบบเนี้ย
รสชาติเป็นไง กินแล้วไม่พูดอ่ะ
อร่อยอ่ะมันหวาน มีความหอมแบบคือมันจะมีแบบเคยกินทับทิมปะ ทับทิมอ่ะ
รู้สึกมันฟาด
คือเม็ดทับทิมอ่ะไม่คือมันจะหวานแต่จะอมเปรี้ยวเล็กนิดเดียวแต่มันจะหวานช่ำน้ำแบบกัดเข้าไปแล้วแบบน้ำมันแตกหมดเลยอ่ะพอกัดเข้าไปแล้วแบบน้ำมันแตกแล้วมันทำให้แบบหวานอมเปรี้ยวเล็กๆคือมันสดชื่นอ่ะมันสดชื่นแต่มันแบบมี texture ให้เคี้ยวแล้วกัดไปแบบกัดน้ำแตกกัดน้ำแตกกัดน้ำแตกเนี่ยกัดแบบโป๊ะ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 อย่างเงี้ยโป๊ะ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 อย่างเงี้ยแล้วคือน้ำก็แบบกระจายเต็มปากอ่ะ ดีมากๆมากๆมากๆอยู่แล้ววันเนี้ยอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จลูกละ169 บาทฉันจะสั่งอีก
EP นี้ขยันสร้างเป็นไง
ประสบความสำเร็จอีก EP หนึ่ง เลิศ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 เดี๋ยวรอทุเรียน
ยอด
EP หน้าฉันสั่งทุเรียนมาแล้วลูกละกี่บาทวะลูกละ100กว่าบาทมั้ง199มั้ง
ไม่น่าแดกได้
ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าเราเคยกินส้มโอ3ลูกพันกว่าบาทอะนั่นคือดีมากๆแล้วอันนี้ดีเหมือนอันนั้นเลยนะแต่นี่คือ169ไงแล้วเขาบอกรับประกันเนื้อเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะเดี๋ยว EP นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวจะไปแกะส้มโอต่อนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูขยันสั่งของคุณแม่ใน EP ต่อไปนะคะบ๊ายบาย